อาหมีอาหมีเรียกอาหมีตัวสีดำเรียกอาหมี สีน้ำตาลชื่ออาเหมย
เอาไหม
อืม
ใช่เอาคนเห็นไทยเอาหมาเนาะวันนี้
อืม
ฮะ
เนาะ
เนี่ย
หมาหน่อยก็
เรียเลย
อาเหมาอยู่กับพี่เนนอยู่กุฏิพี่เนนอาเหมาไม่ได้มาเข้ากล้องด้วย <laughs> อ้ายยายยาย
ย
เฮ้ยดุกดิกดุกดิกดุกดิก
กัดหมาหน่อยเห็นด้วยยกดิ
ตัวนี้น่ารัก เฮ้ย มัน ชอบดู
มีน้องๆมาทำบุญกับผู้ปกครองนะคะมาเล่นกับน้องหมาตัวสีดำเปลี่ยนชื่อเป็นอาหมีนะคะเพราะว่ามันมีอาเหมาอาเหมยอาหมี
ตัวเมียตัวเมีย น่าจะตัวผู้
น้องๆเขามาทำบุญกับผู้ปกครองแล้วมาเจอน้องหมาก็อยากจะเล่นกับน้องหมา
น่ารัก
ครับน้องหมาสบายดีครับ อาหมีไปแล้วนอนอยู่ใต้เตียง ไม่มาเข้ากล้อง <laughs>
ตัวนั้นชื่ออะไรตัวใหญ่ๆ
ตัว ใหญ่ๆชื่อดุกดิก
ที่
ไอ้ดุกดิก
ไอ้นี่ไอ้ดิกไอ้ดุกไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไอ้ปีนั้นเด็กปิงมาดุกดิกยังตัวเล็กอยู่ใช่ไหม
นี่ดุกดิก มีชื่อดุกกับชื่อดิกไอ้ดุกไปไหนไม่รู้ไปเรียกสองตัวเป็นดุกดิก
ปีนั้นมายังตัวเล็กอยู่เท่าตัวเด็กเลย
หมามันไม่มารวมกัน <laughs> มันไปไหน
สีดำ
ดุกดิกอย่ากัดน้องนะ
นี่
อย่าเห่าน้องนะดุกดิกดุกดิก
สีดำสี
อย่าเห่าอาหมีเอ้ยอาเหมยตัวนี้อาเหมยอาหมีสีดำ
อามี
ตัวนู่นอาหมีอยู่ใต้เตียงนั่นตัวนี้อาเหมยตัวเนี้ย
มันอยู่ใต้เตียง
ตัว
มันเป็นตัวเมียเอ้ย
นี้ตัวอะไรตัวเมีย
เท้าเกาแขนนี่นะตัวเมีย
ตัวเมีย
เอ้ยตัวหนึ่งอ่ะ
เมียหมด
ตัวนั้นก็ตัวเมียเหมือนกัน
ขันเลย น้ำมันแก่รองเท้ามันขันเนี่ยแจ๊กแจ๊กแจ๊ก
แคกแคกแคก
เขาหนึ่ง
ดูสิ
ตัวนี้นะ
เอ้
อามีไม่มาหาเลย
เชื่อ อาหมีไม่มาหาเลยไม่อยากเข้ากล้อง
อยากนอน
อยากนอน <laughs> ไหนหันหน้าเข้ากล้องหน่อยสิครับให้ไม่ฉี่เลยมีเดินน้องๆแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลย
น้ำเปล่า
มีตัวเนี้ยชอบเข้ากล้องตัวอื่นไม่ชอบเข้ากล้องหรอก ดูดิถ้านอน
ดุชอบเข้ากล่องไหม
ดุกไม่ชอบเข้ากล้อง เห็นคนมาก็เดินหนีนู่นไงดุกนอนอยู่นู่นไงดุกเห็นไหม
นั่นนี่นอนใต้ตัวนึงนอนใต้
ไอ้ ตัวนั้นไอ้ดิกตัวนั้นไอ้ดุกเวลาเรียกก็เรียกดุกดิกดุกดิก
ไอ้ดุกดิก
นั่นไงมันอยู่ตรงนั้นมันไม่มารวมกัน
ก จับจมูก
ตัวนี้ไอ้ดิก
จานนี่ต้นอย่างเนี่ย ป้อม
ขอท่าหน่อย
ตอนนี้อามีดูที่นอนให้พี่เล่นเลยนอน
เฮ้ย
ให้น้องเล่น
ปากเวลามันยิ่ง
หมาน่ารักไหม
พี่น้ำมันขน จะไปจี้ไหมตอนมันขน
จะกระจี้ไหม
นี่เห็นไหมเนี่ย อ่ะเลียทำไมอ่ะอย่ากัดนะ
อย่ากัดนะอย่ากัดน้องนะ
ไม่เงี้ยช่วยเงี้ยอยู่เนี่ย
เกา
ดูดินอนให้ พี่ๆเขาเล่นเกาเล่น
นี่ฟัน นั่นพี่เห็นตัวเล็ก เนี่ยเหรอ
มันมีไหมมันหมดหรือยังอาบน้ำให้มัน แต่อย่าเล่นเยอะนะเผื่อมันมีหมัดเผื่อมันยังไม่หมด
เคยโดนแล้ว
เคยโดนแล้วเหรอ
ถือว่า ไอ้น้ำมันกัด
เดี๋ยวแม่ชีกลัวว่ามันอาจจะยังมีหมัดอยู่
มันมีหวัดอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าหมัดมันหมดหรือยังแต่น่าจะเหลือน้อยแล้วไม่อยากให้เล่นเยอะเท่าไหร่
โอ้ย
<laughs> กลัวหมัดจะกัดเดี๋ยวคัน เดี๋ยวคัน
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะได้ไปซื้อแป้งซื้อ
นี่คือน่องไก่
อะไรมาทาให้
นักเก็ต
จะได้
ไก่ ดึงขึ้นนะไอ้ตอนนั้นไม่มาเลย
ตัวนั้นไม่มาเลยมันเห็นไหมมันนอนอยู่เนี่ยมันไม่เข้ากล้องเลยมันไม่ยอม หมาไม่ชอบเข้ากล้องมันนอนอยู่ตรงนั้น
หมาหน่อยมันจะจังมา
ถือกันปั้นนักเหนียวไม่
ห
<laughs>
น่อย
มีตัวเนี้ยตัวเดียวที่ชอบมาเล่นกับคน นอกนั้นไม่ชอบมาเล่นกับคน
มันน่ารัก
ตอนนี้น้ำเย็นๆหมดนะ
มีค่ะมีเดี๋ยวแม่ชีเอานมมาให้น้องๆ
ยังไม่กินหรอกเพราะมัน
เดี๋ยวเรียนแจ้งญาติโยมก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆสามเณรสึกเขาก็จะเอาหมากลับไปเลี้ยงบ้านใครบ้านมันนะคะหมาก็จะไม่ได้อยู่ที่วัดเพราะว่าน้องๆบอกตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะว่าจะเอาหมากลับไปเลี้ยงแม่ชีก็ไม่ขัดศรัทธานะคะเพราะว่าน้องๆเขาเป็นคนช่วยออกมาเขาก็อยากได้หมากลับบ้าน เพราะแต่ละคนก็รักหมา เพราะถ้ากลับไปก็คิดถึงหมาก็บอกเอาขอหมาไปเลี้ยงที่บ้านนะคะ ตอนนี้หมายังอยู่วัดเพราะว่า
ไอ้เดียวมีหรือมันคือ
สามเณรยังไม่สึกนะคะเขาก็ยัง
ไม่
ให้ข้าวให้น้ำเลี้ยงอยู่ที่วัดอยู่ แต่วันที่น้องๆเขาสึกออกไปเขาก็จะเอาหมากลับบ้านนะคะหมาก็จะไม่ได้อยู่วัดกับแม่ชีแล้วนะคะ
ทำไมท้องมันร้อนจัง
แต่ละคนก็จะเอาหมากลับบ้านคนละตัวหมาของใครของมันนะคะ ใครเอาตัวไหนออกมาก็จะเอากลับไปเลี้ยง เดี๋ยวแม่ชีเอานมมาให้ก่อนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ
ไม่ชอบขนแมวแต่ชอบหมาอยู่
ครับ
ไม่ชอบทั้งสอง
อ่ะ นมครับครับนมครับนม
มาจอขุนฟูฟู ขอบคุณครับ
โอ้น่ารักจังเลย
เอาไว้ไหนพ่อไว้ก่อน พ่อสัตว์ไหม
มีถุงไหมมันมี
แล้ว
เรียกเดี๋ยวแล้ว
พี่เนนกลับมาแล้วเดี๋ยวพี่เนนก็วิ่งมาหาหมา
พี่เน้นน้อยกลับมาแล้ว
ครับอันนี้นมแม่ชีให้กลับไปกินที่บ้านก่อน เอาฝากพ่อไว้ก่อนนะ
พี่เน้นน้อยกลับมาแล้ว
<laughs>
พี่เนน้อยกลับมาแล้ว
มันดิ้น
อาเหมียว ไปนำหมีหน่อย
มันชอบแต่พี่แล้ว
หมี ตัวนึงไปไหน
ตัวหนึ่งมันไม่ชอบเข้ากล้อง อยู่กับเนนน้อย
ตรงนี้
หมาสิแล่นจับเด็กน้อย
ไหน
เนนน้อยเอาไปเล่นแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่กับพี่เนน
ก็มันสิแล่นไปหาเน่น
กินหญ้า
ตัวนั้น
หมาทำไมกินหญ้าวะ
ไม่ใช่วัวนะ
เออ หมาชอบกินหญ้านี่มา
ไป
เอาใหญ่
เนี่ยตัวหนึ่งก็ออกไปนอกกล้องแล้ว
เข้าคอเข้ามาอย่ามากัดนะ
อย่ากัดนะ
นอนนอนเลย เดี๋ยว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 อย่ากัดอย่ากัด
เดี๋ยว อุ้ยผ้าหน้ากากหมดละ
ไม่กัดไม่กัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันมี
นี่เลย
อาบน้ำให้มันยังมีอยู่
อาบน้ำทุกวันแน่เนี่ย
มันอยู่ตรงคอไหนอะไร
อาเหมียว
น้องมิน เอานี่เอาอะไรมันมี
อาเหมียวอาเหมียว ว่าแต่เด็กหน่อยเนี่ยหน่อยก็มาก
บ่ว่าแต่เด็กหน่อยละ <laughs> เน่นหน่อยกับหยอกหมาดีดีเอากลับไปกุดไผกุดมันไป
นี่ปิ้งขาชา
พากันอยู่ป.
เอามันกินค่ะ
ใดบุนี่แม่ ป.6
ทำไมให้กิน
อันน้องยุบสั้นได้เลยเนี่ยคนหน่อย
อันนี้จะขึ้นป.2 อันนี้จะขึ้นป.6
โอ้
พระอาจารย์เณรน้อยได้จักปี
อุ้ยจริง
ป.6 ม .1 ม.2 บอก
หมดหมดหมด หมดไปหมดไป
สิขึ้นม.1ว่าแม่นติ
อีกคิ้วใหญ่ขึ้นม.2 อ้าวไปไหนวะ
อามีอามี
ไปไหนไปไหน
ไปเลย
<laughs>
เหมียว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 
ไปแล้ว
น้ำปาน
ฮะ
ล้างมือแล้วก่อนกลับบ้าน
เหมียวเหมียว
จ้า